คำเขาลือเล่าอ้างผมยังไม่เชื่อ พบแล้วก็เหลือรำพัน องค์อุมาวาสิทธิ โสภีลาวัน ยังไม่เทียมทานน้องนวลนาง เขาลือว่าคุณงามพร้อม น่าถนอมน่าพิรมน่าชมทุกอย่าง เขาว่าใครพบนวลอนงลงรูปสะอางให้ผมรักบ้างเถิดนะคุณ